เป็นหยัง
กู จะไปยิงมันจะใส่แล้วเกินความกินเข่าก็มันไม่ขี่รถขับ
เล่าบาปเนาะเล่าบาปเนาะตอนนี้เขากำลังลดหุ่นอยู่
โอ้ยลดหุ่นกับยาดอกตีนึงยังลงมากินเข่าอยู่ เอาไปใส่มาลดหุ่น
เวลาเขาจะเกิดมาจะมีคนมักหลาย
ฮะ
มีคนชอบหลาย
โอ้สาธุโอ้โห
เปิดตัวนะครับผมเปิดตัวบอสนะฮะ
มันบาปปากนะแม่
บอกว่าพี่เดียวหันหลา
ครับพี่น้องครับเพราะว่าเป็นการเสียเวลาครับณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปครับเสียงดังๆปรบมือต้อนรับหัวหน้าผู้นำทีมงานนี่คือแพรวพราวแสงทองและคุณซันวงศธร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พัทยาขอเสียงหน่อย
ก็ดีนะแต่แลแต่แล แจะน้องจะน้องจะน้อยซอย
ซอย
น้องจ๋าน้องจะมา
หน้าคนน้อยที่แม่ไม่มา วันนั้นว่า ยังบ่เคยได้ฟังใคร รอแต่อายมาได้ นั่งมองอย่างไม่หวั่นไหว จะกันว่าคอยมันตั้งใจ ก่อนจะดูสิ ก็มาหาคนก็ได้
ชลบุรี ที่ให้ง่ายเฮ็ดทางใด เราต้องไปให้น้ำใจน้อง ที่เอาน้ำเอาน้ำต้องใจ บอกเอาไว้ได้น้องจะปล่อยน้ำไอ้เธอไปเอาปล่อยน้ำเลยน้ำน้ำแค่พอได้ที่งามแต่ในคราบดำทุกน้ำตาเธอดู
ขอบคุณนะคะแม่ สาวโสดช่วยกัน ไอ้จังแต่อยากเข้ามาไปดังใจนะ
น้อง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 จ๋าปั๊บตั้งแต่หน้าน้องคือใหญ่ทั้งแท้
มาช่วยหน่อยยังขาดคนดูแล
เสือมาเป็นคนแท้
ไปดังใจหน้าไปดังใจหน้าเฮ
ไปน้ำไปแไปหนาวไปหน้าน้องแน่
อาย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 จ้ะแต่อยากเข้ามาไปนั่งไปกันนั่งเฮ
น้อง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  ขันแท้หน้าน้องคือใหญ่คักแท้
น่าชมหน่อยๆยังขาดคนดูแล
มันสิอาสาเป็นคนคอยแค่
ไปนั่งใจแน่ไปนั่งใจเฮ
ไปน้ำไปแน่ไปน้ำไปหน้าน้องแน่
ไปนั่งใจ
ไปน้ำไปหน้าน้องแน
ขอบคุณคุณแม่นะคะ
่
สบายดีป่ะแม่
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
เรื่องเล่าไม่ต้องถามสุดยอดเลยทีเดียวเชียว
ขอบคุณแม่สมมากนะคะ คนโสดคนโสดอยู่นะ โอ้โห อาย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 จ้าให้อยากเข้ามาไปนั่งไปนั่งเฮ
น้อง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 จ๋าฟังตั้งแต่หน้าน้องที่ใหญ่คักแท้
น่าชมหน่อยๆยังขาดคนลูกเคยบอก
เป็นสิอาสาเป็นคนคอยแค่
ไปนั่งใจแน่ไปนั่งใจเฮ
ไปน้ำไปแน่ไปน้ำไปหน้าน้องแน่
อาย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 จ้า
ว้าว
แต่อยากเข้ามาไปนั่งไปนั่งเฮ
น้อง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 จ๋าฟังตั้งแต่หน้าน้องที่ใหญ่คักแท้
น่าชมหน่อยยังขาดคนดูแล
เป็นสิอาสาเป็นคนคอยแค่
ไปนั่งใจแน่ไปนั่งใจเฮ
ไปน้ำไปแน่ไปน้ำไปหน้าน้องแน่
ไปนั่งใจแน่
ไปน้ำไปหน้าน้องแน่
ขอบคุณนะคะ อยู่ดีไม่แห้งสุขุมทุกคนค่ะ
ว้าว
ว่าในมาจะแพ้กับท่านเป็นผู้จัดการมีลุยคนโสดกับมาเลย
ถิ่นกำเนิดเกิดของนิรุยอยู่ที่นี่ทีเดียวเชียว
โอ้โห เอาสีมาเป็นเคย เอาสีมาเป็นเคยพอฟังเลก็นอและสีซอ รอบนอ
อีกแล้วตี
ไม่อีกระบอก
เสียงสะอ้อนยามนั้นยามนั้นเสียงสะอ้อนยามนั้นยามนั้นมาเป็นมากันยามใดบางทีเต้าแม่พี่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  เต้าแม่พี่เต้าแม่เต้า เต้าแม่พี่เต้าแม่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวไปขันรถเดี๋ยววัน
ทำไม
ไขลานให้ก่อน
อะไรนะ ไอ้เรื่องนี้ไม่ต้องไขลานหรอกพอเล่าขนาดนี้เราเคยฟังไหม
ทำไม ว่า
เป็นผู้ดูดีที่สุด
อ่ะ เป็นผู้ดูดีที่สุด
อ่า
มาตาไม่ให้เลยเบิ่งตา มาบิวตี้มา
นี่มันต้องมีตัวอย่างแบบชัดเจน
เต้าแม่พี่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 เต้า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  อยากสิ ที่น้องฮักอยู่ แม่ผัวผู้ใด แม่ผัวผู้ใดแม่ผัวผู้ใดแม่ผัวผู้ใด มาเถิดใจทางเจ็บแต่แต่แต่ไอ้ก่อนน้ำแน่เด้บ่อดใจบ่ได้อายขึ้นลอด ทำใจบ่ได้ยามอยู่ใกล้คนหรอกทำเป็นผัวไผนอ พอสิได้ มันไปใส่เบิร์ดคนเดียวนี่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณช่อดอกไม้สวยๆนะคะขอบคุณน้องเอิญนะคะ มาเด้อ ร้านศิลปินอีสานนะคะ เกิดผ่านมาน้องก็ยังทักอยู่น้องยังนึกอยากสิเป็นแฟนอายมักที่นี่ละเชิงยาวเชิงใหญ่เฮ็ดให้หัวใจน้องมันเต้นตึก ตึกตึกตึก อยากสิหูเสือดำ โอ้ ขอบคุณค่ะ ที่น้องหักอยู่ แม่ผัวผู้ใด แม่ผัวผู้ใดแม่ผัวผู้ใดแม่ผัวผู้ใด มาเชื่อใจทักแท้แต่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 ไอ้ก่อนน้ำเด้เด้บ่หัวใจบ่ได้อายขึ้นลอด ทำใจบ่ได้น้ำอยู่ไกลโคตรหรอกทำเป็นผัวไผนอ ผัวไผนอ เป็นผัว เป็นผัว เป็นผัวผู้ใด เชื่อใจทักแท้แต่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 ไอ้ก่อนน้ำเด้เด้บ่หัวใจบ่ได้อายขึ้นลอด ทำใจบ่ได้น้ำอยู่ไกลโคตรหรอกทำเป็นผัวไผนอแทงที่ดีได้อ้วน โอ้สีมันกูเสียวกูเสียว ผัวไผนอเสียงแม่ พอนะ โอ้โห เกือบมันลุย
แท่งขางหัวแล้วก็มาแท่งขางซ้ายแม่
แสดงโอ้ เสียวหามาเลย อันเข็มแท่งนี่ยากอยู่เด้ แม่เงินแท่งนี่ก็ยากได้กูสู่อย่างเดียว
ไหนขอรายงานตัวหน่อยใครยังไม่ถึง30
เกิดผ่านมาน้องก็ยังทักอยู่ น้องยังนึกอยากสิเป็นแฟนอายมักที่ละเชิงยาวเชิงใหญ่เฮ็ดให้หัวใจน้องมันเต้นตึก อยากสิโอ พี่น้องฮักอยู่ ไม่ผัวผู้ใด เอาเลย ผัวผู้ใด เตือนใจทางเจ็บ ให้กอดน้ำแน่เด้บ่เอาใจบ่ได้อายคือลอเถอะนะทำใจบ่ได้ยามอยู่ในคนละเป็นผัวไผนอ ผัว ผู้ใด เตือนใจทางเจ็บ ให้กอดน้ำแน่เด้บ่เอาใจบ่ได้อายคือลอเถอะนะทำใจบ่ได้ยามอยู่ไกลคนละเป็นผัวไผนอแทงดีๆนะเพื่อน โอ้ยสีแล้วกูเสียวกูเสียวโอ้โห ผัวไผเนาะเดี๋ยวนะขอ นะ โอ้โห เกือบแม่นลุย
แทงขางขวาแล้วก็มาแทงขางซ้ายแม่
แสดงโอ้ เสียวฮะ แต่เพื่อนนี่แม่นว่าล่ะจับได้ไปได้นะคะจับได้ไปได้แต่อย่าเอาไม้แย่รู เอาพักเบรกพักเพลงซาซาสักวันค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณกำลังใจมาได้นำใจจากพี่น้องนะคะบางท่านบางคนก็บอกออกน้ำนะคะบางคนก็ให้กำลังใจทั้งออนไลน์และกับพี่น้องทั้ง
ครับผม
ไลฟ์สดน้ำนะคะเอาซาซาสักก่อนตั้งหลักไม่สักก่อนค่ะ
ช้าๆสักสองงานเพลงครับแล้วหลังจากนี้เอาใจพี่ๆสาวๆนะครับของผมเมืองพัทยาชลบุรีอย่างเต็มที่เลย
ขออนุญาตถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับ นับ1 2 3ตากล้องยิ้ม
เอาคนรับแพรวซันชูมือหน่อยได้ไหมคะ
ขอบคุณครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไผว่าโง่ไผว่าบอเจียมตัวกระสาย จึงความแตกต่างของไอ้กับนางคือฟ้า ต่อใจ ขอโอกาสแค่สิดูแล บอกแค่ว่าสิได้คือผู้ใด อาจบ่ดีเท่าเขา หรือใครแต่ก็อยากให้เจ้า เด้อ มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามา จากใจ ทุกสิ่งที่อายทำไป จะกลายเพื่อเจ้า เสมอ มันแปลว่าฉัน รักเจ้าที่สุดเลยเด้อจะแค่เพียงจึงก็ร้องเธอ ขอแม่ มันแปลว่ารักครับ ขอบคุณแม่ข้างหลังกล้องนะคะ ข้างหลังกล้องด้วย ใครความหมายอยากรักใครและทำไมไม่แฟนนะครับเป็นคนในครอบครัวไปช่วยใจได้นะ ถึงนานเท่าไร จะพร้อมโทษความสาวไอ้น้ำใจไว้ก่อนไรเล่า นะ แต่เดี๋ยวก็แค่เกินตา มันเรื่องขึ้นทางเลยนะ ใครจะมาเปรียบพอและไม้ทางทำไมชนะอย่างยาก แต่งงานเถอะน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่านหัวตายไปยมบาลไม่ต้องนะเอาเถอะน้อง
สื่อแล้วกินโซกันกินเบิร์ดนะบอกแม่
ขอบคุณล่วงหน้าไม่เป็นไรเอาให้อาจารย์นักดนตรีทุกคนเลยนะ
โอ้ยหักแพงกัน
ครับผม ไม่ถ้าถึงเมื่อไหร่ไอ้มือกีตาร์ทำยัง
อ้าว ลำดวนตำใจค่ะพี่น้องศรีสะเกษนี่มาเนาะ
คนอีสานเสียงดังๆอีกรอบหนึ่ง หลังจากเพลงนี้เราจะชวนและเพลงเก่าด้วยกันนะครับ
ออมดอกลำดวนส่วนอีกคันหนึ่งคิดถึงแฟนเขา ไปอยู่ต่างแดนคิดถึงแฟนสาวศรีสะเกษ คนเคยรักกัน จากกันไป จนสุดเขตก็ความรักเป็นเหตุ พ่อแม่นั้นจึงให้แยก ที่เป็นคนรวยน้องไม่คนจนเลยสำคัญ วันนั้นเรา ต่างชั้นพ่อแม่ท่านจึงให้ชอบหน้า น้องรู้ตัวดีกาก็ต้องอยู่ส่วนกา แต่จิตใจ แม่ ว่าบ่เห็นต้องเข้าใจ ยังบ่เห็น อายตาเดินเขาบอกบ่เห็นผู้ชายน้องก็เจ็บใจหลายก็เศร้าสุดใจก็เห็นน้ำไม่มาผ่านไปสุดน้องแต่ยังตามหาเดี๋ยวไปพบชิงชาก็ยังได้หาบ่พอ
ความรักคู่ชักแม่สตรีมือสอง ส่งเราดีหน่อยน้องที่จะมาเอา บุญ
หัวใจได้โปรดรับปราณี ได้ไหม ที่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพลา ให้เธอเป็นคนสุดท้ายในโลกา หน้า อายุ จะเป็นแม่ไม้ ก็เป็นเมียอาย ไม่ยอดใจ
ขอบคุณน้องบัวสวรรค์ด้วยค่ะน้องแอมบัวสวรรค์มาให้กำลังใจทีมงานนะคะ และเราด้วยวิธีพิสตินนะบัวเอ้ย ให้พ่อผู้ที่ดีผู้ยังไงยาวๆผู้เล็ก นี่มันลูกสาวกูก็นี่ ขอบคุณนะลูกนะน้องเบล อันนี้นะนี่นะนี่นะอยากเดินทางใส่ระวังได้ก็ได้ ผู้หญิงหลงลงผู้หญิงหลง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 ผู้ชายอย่างว่าผู้หญิงหลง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 ผู้ชายอย่างว่าหันหลับลงอย่างหนักบันบันหลับลงอย่างห่างบันบันโอ้วัดทั้งกันก็ยังไม่เอาหลอกเอาหลอกเอากับผู้ ตัวให้ ลอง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 ยาวเป็นแม่ห่างหลายเดือนฟ้า บอกแล้วมันบ่มันใช้น้อยโกนพวกน้องก็เสียโพดพวกติดมันไม่ไหลปนพวกสนมันไม่ลำใส่ใจคนแต่โตวันนี้ตัวให้งามบอกหัวตัวให้งามบอกแม่สาดอกท่านแล้วโอ้ตายพี่ก็เอาพอดอกเองนักเรื่องนวดตา ลานักเรื่องนวดตาสายตาเธอสักไปไหลสายตาเธอสักไปไหลใจลงไปตายแม่ใจลงไปตายแม่ ตายแม่ตายแม่ มันตายแม่ สาวเลย ไอ้เอ้ยไม่ซอยแม่ได้ไหม